เมาฉ่ำยำบันเทิง
ดราม่าเดือดสะเทือนวงการหมอลำสุดๆเลยค่ะสำหรับปมรักร้าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทอง ก็ไม่รู้จะจบยังไงพอล่าสุดน้ำตาลน้องสาวของผู้ใหญ่บ้านก็ได้ลาออกจากวงหมอลำตามรอยพี่ชายแล้ว เรียกได้ว่าเป็นดราม่าที่ลากยาวและตามเผือกมันสุดๆ เมื่อบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาแฉแพรวพราวแสงทองหมอลำสาวชื่อดังผู้เป็นภรรยาเรื่องการนอกใจ จนทำครอบครัวร้าวฉาน ซึ่งต่างฝ่ายต่างงัดคำพูดไล่โต้กันไปมาเดือดทำเอาคนนอกอย่างเราตามเผือกแทบไม่ทันโดยทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ขอเป็นฝ่ายถอยตัดสินใจยุติบทบาทในนามผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์ซึ่งเป็นวงหมอลำดังที่ทั้งคู่ร่วมกันปลุกปั้นขึ้นมาทำเอาแฟนๆแห่เสียดายกันเพียบล่าสุดทางน้ำตาลหมอลำสาวชื่อดังผู้เป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวและเลือกเข้าข้างพี่ชายอย่างชัดเจนโดยการประกาศข่าวช็อกว่าลาออกจากวงแสงทองฟินแลนด์แล้วเดินหน้าตามรอยพี่ชายไปแบบติดๆโดยน้ำตาลเปิดใจว่าขอโทษที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนผิดหวังแต่เพราะชีวิตต้องเดินหน้าต่อตัวเธอขอออกมาอยู่ในจุดที่สบายใจจะดีกว่าซึ่งเรื่องนี้ได้ปรึกษาทั้งทางแพรวพราวและทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเรียบร้อยและตัวเธอยังเคารพแพรวพราวเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เพราะว่าเธอมาพร้อมพี่เธอก็ขอกลับพร้อมพี่เช่นกันจากนั้นไม่กี่นาทีต่อมาน้ำตาลได้โพสต์เคลียร์ใจเพิ่มเติมว่าขอโทษที่ทำให้ เอฟ ซี หลายคนผิดหวังตัวเธอเองก็เสียใจที่ต้องออกจากวงเช่นกันเสียดายสังคมดีๆและอ้อมกอดของแฟนๆที่น่ารักแต่นาทีนี้ขอเลือกครอบครัวเพราะถ้าพี่ชายเลือกที่จะไม่อยู่ในจุดนี้แล้วดังนั้นตัวเธอก็ขอเดินออกมาพร้อมพี่ชายจะดีกว่าซึ่งหลังจากโพสต์เปิดใจไปแล้วน้ำตาลก็ได้เปลี่ยนปก เฟซบุ๊ก เป็นรูปครอบครัวเพื่อแสดงถึงการ support เท่านั้นไม่พอยังโพสต์รูปคู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และเขียนแคปชั่นบอกรักเพื่อให้เห็นว่าไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆถาโถมน้องสาวคนนี้ก็จะยังคงอยู่เคียงข้างพี่ชายเสมอซึ่งตั้งแต่เกิดดราม่ามาน้ำตาลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ยืนหยัดอยู่ข้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบชัดเจนและให้กำลังใจพี่ชายมาตลอดทำเอา เอฟ ซี แห่เม้นให้กำลังใจสองพี่น้องกันเพียบเพราะกว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายเลยทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ฝ่าฟันอุปสรรคและคำดูถูกมาเพียบพร้อมมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จก็ดันต้องมาเจอกับความผิดหวังทำเอาเสียหลักไม่น้อยซึ่งล่าสุดทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาเผยว่าเร็วๆนี้จะมีข่าวดีตนไม่ทิ้งลูกๆศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแน่นอนก็ไม่รู้ว่าข่าวดีที่ว่าคือน้ำตาลจะมาบริหารค่ายเพลงพร้อมกับเป็นนักร้องด้วยหรือเปล่าแต่เชื่อว่าถ้าข่าวลือเป็นจริงมีหลายคนรอฟังรอสนับสนุนเพียบแน่นอนเรียกได้ว่าเป็นน้องสาวที่รักและ support พี่ชายสุดๆไปเลยค่ะหวังว่าดราม่าเรื่องนี้จะมีทางออกที่ safe ที่สุดนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ